เพื่อนซาร่าแฉไมค์ละเอียดยิบศึกแย่งลูกใครปลอม ดูเหมือนศึกแย่งลูกครั้งนี้จะไม่จบง่ายๆ เมื่อเพื่อนสาวของซาร่าออกมาแฉไมค์แบบถี่ยิบยาวเหยียดเต็มหน้าเฟซบุ๊กว่า เรื่องไมค์รับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตรมาตลอดเกือบ 10 ล้าน เพื่อนซาร่าก็ตอบว่าความจริงตัวเลขเนี่ยไม่ถึง 10 ล้าน เพราะค่าเทอม 8 แสนเนี่ยแค่ปีสุดท้าย ค่าเทอมเด็กอินเตอร์ก็ราคานี้เท่านี้แต่ไม่เป็นไร ถ้าคุณมีปัญหาจะย้ายลูกไปโรงเรียนระบบไทย ก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน ปัญหาคือคุณมาบอกในวันที่โรงเรียนไทยบางโรงเรียนปิดรับสมัครไปแล้ว และเพื่อนซาร่ายังแฉต่อนะว่าเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยไม่ถึง 400,000 บาท และเรื่องเงิน 30,000 บาทก็ไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หาในตัวผู้หญิง ซึ่งตอนแรกไมค์ให้จำนวนเงินเท่าไหร่ก็น่าจะรู้แก่ใจ ซึ่งความจริงแล้วเงิน 30,000 ไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในใจกลางเมือง เรื่องเซ็นรับรองบุตรเพื่อนซาร่าตอบว่าตอนแรกที่เกิดเรื่องขึ้นนักข่าวถาม กับหอบขึ้นสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเซ็นรับรองบุตรแล้ว แต่พอนักข่าวมาถามคุณแม่ คุณแม่กลับตอบว่าไม่ได้เซ็น ทั้งที่แม่อยากให้เซ็นรับรองบุตรมาโดยตลอด ด้วยเหตุใดพ่อไม่เซ็นรับรองบุตรในวันนั้น ถึงอยากจะมาเซ็นรับรองบุตรในวันนี้ พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมกระดาษถึงสำคัญกว่าการกระทำเรื่องพี่เลี้ยงแม่บ้านคนขับรถ เพื่อนซาร่าก็ตอบว่าเป็นเรื่องปกติที่เด็กอินเตอร์จะมีรวมถึงเด็กโรงเรียนไทยบางคนที่ครอบครัวมีกำลังจ่ายหรือมีความจำเป็นและต้องจ้าง และเรื่องถัดมานะครับ เรื่องที่เพจบอกว่าซาร่าเบิกทุกอย่างแม้กระทั่งค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำค่าไฟค่าถุงเท้า ค่าจีปาถะอื่นๆ เพื่อนซาร่าก็ตอบว่าทำไมไม่บอกเหตุผลจริงว่าซาร่าทำไมต้องเบิก และบิลค่าน้ำค่าไฟที่หลุดออกมาถึงเพจดัง เป็นบิลที่อยู่ในตู้จดหมายคอนโดที่ฝ่ายหญิงไม่เคยมีกุญแจ และทำไมบิลนั้นที่อยู่ในตู้จดหมายคอนโดเนี่ยถึงบินไปหาเพจดังได้ และเรื่องผู้ชายคนอื่นในคอนโดมิเนียมนะครับ เพื่อนซาร่าก็ตอบว่า คือแฟนป้าแท้ๆที่เข้าไปช่วยขนของออกจากคอนโดหลังจากที่ไมค์เชิญให้ฝ่ายหญิงออก และพยายามกดดันให้ออกแทบทุกเดือน แล้วให้ขนออกภายในไม่กี่วัน เรื่องปกครองบุตรร่วมกัน เพื่อนซาร่าก็ตอบว่าการปกครองบุตรร่วมไม่เคยมีมาตั้งแต่แรก และไมค์น่าจะรู้ดีว่าตัวเองมีเจตนาอะไร ปกครองร่วมดังเช่นที่บอกสื่อจริงหรือเปล่า มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน